สวัสดีครับ เช้าที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้เป็นวัน Black Friday ที่อเมริกานั่นเองครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เขาเรียกว่า ข้าวของเสื้อผ้าทุกอย่างที่เราอยากจะได้อยากจะซื้อ ในอเมริกาเนี่ยลดราคานะครับ คือเป็นช่วงที่ลดราคาหนักที่สุด ทั้งปีนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลดราคาแบบ ลดสะบั้นหันแหลกนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าบรรยากาศ Black Friday ที่อเมริกาเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าฝนแอบตก อาจจะเป็นแบบ Black Friday ที่เปียกๆนิดหน่อยนะฮะ ตามไปดูกันเลย เรามากันถึงที่แรกแล้วนะครับ ผมหรือที่ Target นั่นเองนะฮะ ก็ บรรยากาศค่อนข้างเหงาวังเวงมาก ตอนแรกคิดว่าจะมีคนเยอะกว่านี้นะเนี่ย แต่ดูเงียบๆเลยครับ โอ้โหบรรยากาศ Black Friday สงสัยจะมาผิดสาขา คนน้อยมาก ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยครับ ไม่ได้บรรยากาศเลยอะ <laughs> เราอยู่กันที่ Best Buy แล้วนะครับ เป็นร้านขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะ อุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมจะมาทุกปีนะ มาปีนี้ก็คนดูคึกคืนนี่นะ โอ้ย คนเยอะจริงครับทุกคน ดูดิ ดูคึกคืนกว่า Target เมื่อกี้ โอ้โห เยอะแยะเลย ดูครับ ดูเอาทีวีมาตั้งกันเป็นแบบว่า ดูเป็นร้อยๆเครื่อง ดูครับ เริ่มจากโซนทีวีเลยดูครับ วางขายยังกับแบบว่าโละขายอ่ะ ดูดิ พวกชุด home theater พวกเครื่องเสียงก็มีให้ซื้อ โอ้โห ดู ขายเกมดูครับ Xbox ดูดิ ตั้งกันเป็นอย่างนี้ดูดิ เป็นกองๆเป็นตั้งๆเลย โอ้โห ดูเลยครับทุกคน คึกคักมาก โซนทีวีเนี่ยคึกคักที่สุด นอกจากโซนทีวีนะครับที่ดังเนี่ย ก็จะเป็นโซนเกมนะครับผมเห็นไหมเพราะว่าเกมเนี่ยทุกปีเนี่ยเขาก็จะลดราคากันแบบหนักหน่วงมากเลยนะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับที่ดังไม่แพ้กันก็คือโซนของ Apple นะ พวกแบบ iPhone Apple Watch หรือพวกแบบ iPhone iPad ลดราคาหมดเลยนะครับ ดูดิ บางคนก็เข้ามาซื้อกันหมดเลยนะ แล้วอันนี้คือลายจ่ายตังค์ครับ ดูครับ ที่ต่อแถวใช่อะไรนะ อันนี้คือลาย จ่ายตังค์ดูดิครับ ยาว โอ้โห ซื้อตอนนี้จ่ายตังค์ประมาณอีก 2-3 ชั่วโมงข้างหน้านะ ปีนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรครับ เพราะว่ามองดูของที่บ้านแล้วก็มีครบทุกอย่างแล้ว เรามาอยู่กันที่ร้านเกมนะครับ ร้าน GameStop ร้านที่ขายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เกม Play 5 เกม Xbox เกม Nintendo หรือเกมคอมพิวเตอร์นะครับผมขายทุกอย่างนะครับ บอกเลยว่าคนเยอะมาก ดูครับยืนต่อแถว นี่แค่จ่ายตังค์นะครับ ดูครับ รอเป็นชั่วโมง แล้วก็โดนจนได้ครับผม สุดท้ายก็ได้ซื้อมาหนึ่งอย่างนั่นก็คือ นี่เองครับผม จอย Play 5นะครับ ซื้อสีม่วงมานะครับ ก็ที่โดนเพราะว่าได้ลดราคาครับ จาก 49 เหรียญนะครับ ผมมีโค้ดใน GameStop อยู่ 15 เหรียญก็เหลืออยู่ 35 เหรียญก็เลยจัดมาเลยครับผมจอยเกมนะครับ เอาไว้เล่นเวลายามว่างนั่นเองนะครับ ก็เอาจริงๆนะครับผมอยู่มาหลายปีแล้วก็รู้สึก ปีนี้เป็นปีที่เริ่มรู้สึกแบบเฉยๆกับ Black Friday แล้ว เพราะว่าสมัยเนี้ยเขาซื้อออนไลน์กันแล้วล่ะเขาจะไม่ค่อยมาต่อแถวกันแล้ว เพราะว่าออนไลน์อะลดราคาเหมือนกันแถมเราไม่ต้องออกไป ซื้อเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคึกคืนเท่าปีที่ผ่านๆมาเลยครับ ช่วงก่อนโควิดนะ โอ้โห คนต่อลายยาวเป็นแบบโอ้โห เป็นหางงูครับ แต่ว่าพอหลังโควิดมาเนี่ย คนเริ่มแบบไปซื้อของออนไลน์กันมากขึ้นนะฮะ น่าจะผมคิดว่าน่าจะ มากกว่า 70%นะ แบบคนไม่ค่อยมาแย่งซื้อของกันแล้ว เพราะทุกคนก็กดออนไลน์กันเลย มันจะง่ายกว่านั่นเองอะที่ต่อไปเรามาเดินกันที่ TJ Maxx นะครับ เป็นร้านขายของมากมายนะฮะ ขายพวกเสื้อผ้าของเบตเตอร์เล็ตต่างๆนะครับ มาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะ บรรยากาศก็ อุ้ย คนเยอะเหมือนกันครับ ดูดิทุกคน ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะครับ จะมาซื้อของพวกแบบเสื้อผ้า ของน่ารักของตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้นะ ดูครับที่จอดรถข้างหน้านะ โอ้โหเต็มเอียดเลยนะ หาที่จอดไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปวันนี้ที่โอเล้งนะครับ พาทุกคนไปดูบรรยากาศของวัน Black Friday นะครับ หรือวันที่ลดราคามากที่สุดในอเมริกากากากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง olengoliang และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ Peace.